Lightcycle รอบนี้สมจริงยิ่งกว่าเดิม ใน TRON ARES ไม่ใช้ CGI แล้วนะครับ Lightcycle มอเตอร์ไซค์สุดล้ำนะครับ ที่ถือว่าเป็น iconic ในหนังเรื่อง TRON เลยก็ว่าได้ครับใครนะครับที่เคยดูเวอร์ชั่นเก่ากันมาแล้วนะครับ Lightcycle เนี่ยเขาใช้ CGI ทำทั้งคันนะครับแต่สำหรับภาคล่าสุดนี้นะครับอย่าง TRON ARES นะครับทีมงานเขานะครับไม่ได้มานั่งทำ CGI แบบทั้งคันแล้วนะครับแต่เขานะครับทำตัวรถขึ้นมาจริงๆครับที่เรียกว่า ProxyBikes ครับซึ่งสร้างขึ้นมาเพื่อถ่ายทำโดยเฉพาะเลยครับเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ถูกดัดแปลงแชสซีนะครับมาจากรถมอเตอร์ไซค์นะครับซึ่งมันเป็นตระกูลของ Harley Davidson ครับ Modify นะครับให้ feeling และน้ำหนักนะครับสมจริงที่สุดเพื่อให้เวลาที่นักแสดง stunt ซิ่งนะครับมันจะดูสมจริงมากๆครับแต่ที่เด็ดกว่านั้นนะครับคือเทคนิค PracticalLighting ครับรถ ProxyBikes นะครับทีมงานนะครับได้ Modify เพิ่มไฟ แอล อี ดี สีแดงนะครับสว่างจ้าทั่วคันรถเลยครับเพื่อให้สีแดงของมันนะครับสะท้อนกับถนนกระจกและทุกอย่างรอบตัวครับเพื่อความสมจริง พอได้แสงเงาจริง ๆ แล้วนะครับทีมงาน Visual Effect นะครับก็แค่เอา Lightcycle ดิจิตอลสุดเนียบนะครับมาสวมทับลงไปครับทำให้ฉากการไล่ล่าในเมืองนะครับดูเหมือน Lightcycle บุกโลกจริง ๆ นั่นเองครับ อุ้ยเมื่อกี้อยู่ดีๆ แต่ดันทำกาแฟหกใส่ แต่ความโชคร้ายมันก็ยังมีความโชคดี เพราะเรามีไฮยีนปากกากำจัดคราบแบบพกพาจัดการคราบเลอะบนเสื้อผ้าได้ทันที พกพาง่ายใช้ง่าย ไม่ว่าจะคราบอาหารชากาแฟ หรือซอสก็เอาอยู่ เจอสถานการณ์จริงต่อไปเนี้ยไม่ต้องกลัวละ เลอะแค่เนี้ยบอกเลยสบายใจ เพราะมีไฮยีน โอ ทู Action Power ตัวนี้เลยครับ ให้ดูชัดๆอีกทีนะครับ นี่ตอนเลอะและนี่หลังใช้นะครับ สนใจกดที่ตะกร้าได้เลย
ลาโลภดูทุกเรื่อง